เรียนครับ กราบสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านสทจันทร์ ท่านกำนันแกะ ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ ครอบครัว ของครูเอ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติ ทุกๆท่าน นะครับ ไม่คิดว่าวันนี้ จะเป็นวันที่รวดเร็ว สำหรับการจากลาของครูเอครับ แปดปี ที่ครูเอ ร่วมเรียงเคียงบ่า ร่วมทุกข์ ร่วมสุข กับครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง คำว่าบอสโจครับ คือคนนี้แหละครับที่ตั้งให้คนแรกครับ เขาพูดกับผมว่า แต่ก่อน คนส่วนมากจะเรียกผมว่าหนุ่มโจ หนูจะเรียก คำว่าบอสนะ เพราะว่าบอสคือหัวหน้า บอสคือเจ้านาย บอสคือคนที่ ใหญ่ที่สุด บอสคือผู้นำทีมงาน หนูจะเรียกบอสโจตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เมื่อแปดปีที่แล้วครับ ครูเอเป็นคนดีมากครับ ผมไม่คิดว่าผมจะขาด หัวใจหลัก อันสำคัญของครอบครัว ครูเอมากกว่าคำว่าครู เขาคือคนในครอบครัว ไม่เคยคอร์รัปชัน ไม่เคยทุจริต จับเงินเป็นสองล้านสามล้าน เงินบาทเดียว ไม่เคยบิดเบี้ยว ดูแลลูกทีม ดูแลทีมงาน ด้วยดีเสมอมา ตลอดเวลาคุณงามความดีของครูเอ ไม่เคยทำเรื่องลบๆไม่เคยทำเรื่องเสียหาย ให้แก่วงแม้แต่วินาทีเดียว ขนาดเขาป่วย ไม่เคยพูดให้ผมฟังเลยว่าหนูไม่สบายนะ ไม่เคยพูดคำนี้เลย แฟนผมพูดให้ฟังว่า ครูเอไม่สบายนะ ผมกลับจากกรุงเทพวันที่หกถึงวันที่เจ็ดตอนเช้า ครูเอมาหา ด้วยสีหน้าสีตาไม่สู้ดีนัก ครูเอบอกว่าหนูขอลาบอส ไปรักษาตัวสองเดือน แล้วหนูจะกลับมานะ หนูสู้ค่ะ หนูไม่ตายแน่นอน หนูฝากครูไก่ แล้วก็ฝากครูแอนด้วย ครูเอไม่ต้องห่วง ขอให้ครูเอรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุด แล้วทำไมครูถึงเป็นแบบนี้ ปกติครูเป็นคนร่าเริงมาก ครูเป็นคนเข้มแข็งมาก ประตูด่านแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนจะติดต่องานคนไหนมาหาทีมงาน ประตูด่านแรกก็คือครูเอ ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึง วันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมกับแฟนๆมาส่งครูเอแล้วนะครับ หวังว่าจิตทิพย์กายทิพย์ ของครูเอคงรับทราบ ขอให้ดวงวิญญาณของครูเอ ตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้น คุณงามความดี ของครูเอ พวกเรา จะเหลือไว้ สิ่งไหนไม่ดี ก็ขออโหสิกรรม ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอให้คุณครูเอ สู่ภพภูมิที่ดีครับ ขอให้ดวงวิญญาณครูเอ สู่สุคติ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงวง ไม่ต้องห่วงเพื่อน เกิดชาติไหนก็ขอให้เจอกันตลอดไปครับครูเอครับ
ครับขอขอบคุณบอสโจ ยมนินทร์นามวงศาผู้บริหารหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นอย่างสูงครับในลำดับต่อไป ประมาณครึ่งชั่วโมงข้างหน้าประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีจะทำการสวดมาติกาบังสุกุล และทอดผ้าไตรบังสุกุลเพื่ออุทิศผลเป็นทักษิณานุปทานกิจให้กับ นายกิตติทองวณิชหรือครูเอผู้วายชนและในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันประชุมเพลิงครูเอโดยพร้อมเพรียงกันครับ ต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยใครจะถ่ายรูปเปิดโอกาสให้ถ่ายรูปได้นะครับเชิญได้เลยครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับขอบคุณครับ ขอยุติการใช้เสียงเพียงเท่านี้ครับ
เดี๋ยวเราสมาชิกสาวน้อยนะครับถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวทีมงานสมาชิกสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองนะครับเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปพร้อมกันครับ ท่านกำนัน ท่านสทเชิญครับมาลูกๆทุกคนครับมาเดี๋ยวถ่ายรูป อำลาครูเอครั้งสุดท้ายก่อนนะครับมาทุกชีวิตเลยนะครับสมาชิกที่เดินทาง